คลิปนี้จะเป็นคลิปแก้ตัว ของ คลิปเก่าเพราะว่าอันนี้จะเปลี่ยนเป็นอันใหม่นะ test เสียงด้วยอันนี้เสียง เราจะมา test เกมเนี่ยนะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เฮียอะไรเนี่ย คือ เครื่องบินลายยายบ่าเหรอ เฮีย โดดไหนดีวะ เอาเป็นโดด เดี๋ยว ดูยาวแล้วกัน เริ่มมาก็เอาเลยว่าไอ้เหี้ย ยังไม่เห็นคนลง ไม่ขึ้นไปข้างบนนะอุ้ยเห็ด เอาเห็ดก่อนเอาเห็ดก่อน เจอคนละหนึ่ง ไม่ต้องรีบ แล้วดูด้วยว่าเครื่องมันกระตุกหรือเปล่านะเพราะว่า โมบิเซนเขาว่าแบบอะไรนะ มันลด โอเคได้เลือดด้วย ต้องอย่างนี้สิวะ แล้วแค่กูจะเก่งพอจะแบบ ปิดจับเขาได้หรือเปล่านั่นเอง เกือบตายเกือบตาย อุ้ยไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยทัน ไอ้เหี้ยทัน โอเคทัน โอ้โหไอ้เหี้ยไปเลยกู ไอ้เหี้ยทัน ไปที่อื่นนะ อย่าไปที่เดิม ฝีมือกูก็ได้แค่นี้แหละไอ้เหี้ย ไม่เก่ง มากกว่านี้ละ ข้างบนมีของวะ จับ เอาทุกอย่างก่อน ขอสาม เฮ้เจอคนแบบ มีคนปะวะ ซองยาวเวล3มาก่อนเลย กล่องพยาเพิ่มอีกอันนึง กูว่าแล้วต้องมีคนนี่ไหนวะ อ๋อเนาะ ผิดคาดไปแล้ว สวนหัวไปดิครับไฮไลท์หนึ่ง ก็ว่าอยู่ไหนวะ เอาของก่อนเอาของก่อนพันยาพันยา มีคนอยู่หน้าเราหนึ่งคน เดินโดน หนีดีกว่าไอ้เหี้ยยิงเขาไม่ตาย เออแต่ เฮ้ย โอ้โหวงแรงจัด ไอ้เหี้ยวงแรงเกิน ตายเออนั่นแหละคือเพื่อนกูไอ้เหี้ย เปิดมาขอปืนก่อนเลย มันอยู่ไหนวะ เมื่อกี้นี่กูลนไอ้เหี้ย
Double kill.
อุ้ย มันยิงตรงไหนวะ ด่านนี้ตึงว่ะเพราะกูเจอคนตึงไอ้เหี้ย เข้า ก็ไปมั่วซั่วไม่ได้ด้วย กระสุน
Triple kill.
โอเค ไอ้เหี้ยทำไมเอาปืนสลิงมาวะ ให้มันยิงกันไปมันยิงกันไป ไอ้คนอยู่ข้างบนอะ กูตายวงรอบสองไอ้เหี้ยเอ้ย เปิดก่อนได้เปรียบครับ ไม่เป็นไรครับพี่ชาย เราเก่งแล้ว โดนหัวด้วยนะประเด็นตรงนั้น โอเคมา ไอตัวเลือดเนี่ยมันน่าจะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่
Double kill.
กันสวนกันสวน กันโดนสวน อยู่ไหนวะ อ๋อ เจอแล้วเจอ เฉย อะไรวะ สัตว์เอ้ย
Triple kill.
อย่าให้กระสุนกูเสียเปล่าไอ้สัตว์ ขอกระสุนคืนด้วยครับ
Quadra kill.
ช็อตเป็นแชมป์ก็เป็นแชมป์เนี่ยดื้อๆนะไอ้สัตว์ ยังงงเลยเป็นแชมป์ได้ไงวะไอ้เหี้ย อุ้ยเหี้ยโดนหัว โอ้โห ยิงตัวหนึ่งอยู่ไอ้สัตว์มันเก่งจังวะ มียิงหัวด้วย มีตัวเหี้ยนี่อยู่ โอ้ ว่าอยู่ไม่แรง เหี้ย โอ้ย เน็ตกูอาจจะปิงก็ได้ แล้วมันกระตุกด้วย มีกระตุกด้วยนะ